สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านวันนี้พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ พว 31001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโดยอาจารย์ Sataporn Wongsuriya เป็นผู้สอนค่ะ วันนี้จะเรียนในเนื้อหาเรื่องเซลล์ค่ะ เซลล์หมายถึงหน่วยพื้นฐานและเล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการดำรงชีวิตต่อสิ่งมีชีวิต เซลล์มีอยู่ 2 ประเภทหลักคือเซลล์โปรคาริโอตไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและเซลล์ยูคาริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ชนิดของเซลล์ เซลล์โปรคาริโอตเป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและไม่มีออร์แกเนลที่มีเนื้อเยื่อหุ้ม พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเช่นแบคทีเรียและสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ เซลล์ยูคาริโอตคือเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและมีออร์แกเนลต่างๆ เช่น นิวเคลียส ร่างแหเอนโดพลาสมิก และคลอโรพลาสต์ในเซลล์พืช พบในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ อย่างพืชและสัตว์ และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดเช่น ยูกลีนาค่ะ ส่วนประกอบเซลล์ส่วนใหญ่มีโครงสร้างพื้นฐานอยู่ 3 ส่วนหลักได้แก่ 1 ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ได้แก่เยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์มีเฉพาะในเซลล์พืชค่ะ 2. ไซโทพลาซึมของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ซึ่งมีออร์แกเนล ต่างๆลอยอยู่เช่นไรโบโซมและคลอโรพลาสต์ค่ะ 3. นิวเคลียสส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการต่างๆของเซลล์และเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมหรือที่เราเรียกว่า DNA ค่ะ ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม มีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์และมีแวคคิวโอลขนาดใหญ่ เซลล์สัตว์มีรูปร่างกลมหรือรีไม่มีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์แต่จะมีเซนทริโอลและแวคคิวโอลที่ขนาดเล็กค่ะ ลักษณะของเซลล์พืชนะคะ ส่วนประกอบของเซลล์พืชนะคะ ที่กลมๆสีฟ้านะคะ เรียกว่าแวคคิวโอลค่ะ จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงด้านข้างของเซลล์นะคะ ในเซลล์พืชจะมีส่วนประกอบหลักที่ไม่มีในเซลล์สัตว์นะคะ ก็คือคลอโรพลาสต์ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณภายในเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ จะอยู่บริเวณรอบของเซลล์นะคะ ลักษณะของเซลล์ จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เซลล์สัตว์ค่ะ ลักษณะของเซลล์สัตว์อาจจะเป็นวงกลมหรือวงรีนะคะ เราไม่อาจทราบได้ว่าจะเป็นรูปร่างประมาณไหนแต่ เราจะรู้ว่าเป็นเซลล์สัตว์ได้ยังไงนะคะ ในเซลล์สัตว์ในนี้ก็จะไม่มีคลอโรพลาสต์และเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของเซลล์ มีเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ สีเหลืองเรียกว่าร่างแหเอนโทพลาซึมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนต่างๆค่ะ ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชค่ะ 1. เซลล์พืชมีรูปร่างเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ 2. ในผนังเซลล์ จะมีผนังเซลล์อยู่ด้านนอกค่ะ 3. มีคลอโรพลาสต์อยู่ภายในเซลล์ 4. ไม่มีเซนทริโอล 5. แวคิวโอลมีขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ 6. มีนิวเคลียสอยู่ด้านข้างของเซลล์ค่ะ ต่อไปนะคะเซลล์สัตว์ค่ะ ข้อแตกต่างคือ 1. เซลล์สัตว์มีรูปร่างกลมหรือรีไม่แน่นอนค่ะ 2. ไม่มีผนังเซลล์แต่มีสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอก 3. ไม่มีคลอโรพลาสต์ 4. มีเซนทริโอลที่ใช้ในการแบ่งเซลล์ค่ะ 5. แวคิวโอลมีขนาดเล็กมองเห็นได้ไม่ชัดเจน และ 6. มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของเซลล์ค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องพันธุกรรมค่ะ พันธุกรรมนะคะคือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ จากรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกหลาน มีลักษณะ เหล่านี้ถูกควบคุมได้โดยยีนนะคะ ที่อยู่ในเซลล์ ซึ่งอาจจะมีลักษณะทางกายภาพเห็นได้ในลักษณะทางกายภาพ เช่นสีผิว สีตา หรือแม้กระทั่งโรคบางอย่างที่ถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรมนะคะ ลักษณะของเซลล์ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างในรูปตัวอย่างนะคะสารพันธุกรรมนะคะ DNA ค่ะ ลักษณะสำคัญของพันธุกรรมนะคะ การถ่ายทอดลักษณะต่างๆ ถูกถ่ายทอดจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก รุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกโดยผ่านเซลล์สืบพันธุ์คือไข่และอสุจิค่ะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิ หน่วยของพันธุกรรม หน่วยของพันธุกรรมที่ถูกควบคุม มีลักษณะเรียกว่ายีนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสารพันธุกรรม DNA ที่อยู่บน โครโมโซมในนิวเคลียสของเซลล์ค่ะ ลักษณะสำคัญของพันธุกรรมนะคะ ความหลากหลายลูกที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน อาจจะมีลักษณะต่างกันเล็กน้อย เนื่องจากมีการรวมกันของยีนที่แตกต่างกันทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะ ความแปรผันนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรม แบ่งออกเป็น2แบบนะคะ คือแปรผันต่อเนื่อง คือลักษณะที่ลดหลั่นกันเป็นขั้นๆ เช่น ความสูง น้ำหนัก สีผิวค่ะ แปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ ลักษณะจะแบ่งเป็นกลุ่มชัดเจน เช่น หมู่เลือด การมีลักยิ้ม เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ลักษณะของพ่อ ก็จะมีอสุจินะคะ ของแม่จะเป็นไข่เมื่อมาผสมกันสามารถแตกพันธุกรรมออกมาได้4อย่าง โดยลักษณะของลูกนะคะ จะมียีนที่ออกมาอาจจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ ในรูปจะมีลูกอยู่ทั้งหมด4คน โดย3คนแรกจะมีลักษณะ ผมหยักโศกเหมือนพ่อ ส่วนลูกอีก1คนจะมีผมตรงเหมือนคุณแม่ค่ะ ตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เช่น การมีตาชั้นเดียว ตาสองชั้น การ หูมีติ่งไม่มีติ่งนะคะ จมูกโด่งหรือไม่มีจมูกนะคะ มีลักยิ้มไม่มีลักยิ้มสามารถห่อลิ้นได้หรือไม่สามารถห่อลิ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ความหลากหลายทางชีวภาพคือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ตั้งแต่ระดับยีนสายพันธุ์จนไปถึงระบบนิเวศ ที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอาศัยอยู่ ซึ่งประกอบไปด้วยความหลากหลาย ภายในชนิดพันธุ์ เช่น ความแตกต่างของสายพันธุ์ข้าว ความหลากหลายระหว่างชนิดพันธุ์ เช่น พืชและสัตว์ที่แตกต่างกัน ความหลากหลายของระบบนิเวศ เช่น ป่า ชายหาด และทะเลสาบค่ะ องค์ประกอบของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ 1. ความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ความแตกต่างของยีนภายในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ซึ่งทำให้ประชากรมีคุณลักษณะที่หลากหลาย และสามารถปรับตัวเข้าได้กับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ ความหลากหลายนี้เกิดจากการรวมตัวใหม่ของสารพันธุกรรมผ่านการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ การกลายพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม และการไหลของยีน การมีพันธุกรรมที่หลากหลายช่วยให้ประชากรอยู่รอดได้นะคะ เนื่องจากบางหน่วยพันธุกรรมอาจมี อัลลีล ที่เหมาะสมกว่าทำให้โอกาสรอดชีวิตและสืบพันธุ์ต่อไปได้ค่ะ ตัวอย่างของความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ เช่น ข้าวโพดมีลักษณะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ซึ่งทำให้เห็นความหลากหลายทางพันธุกรรมภายในพืชชนิดเดียวกันค่ะ งูเขียว งูบางตัวที่มีสีเขียว แต่บางตัวก็อาจจะเหมือนสีใบไม้แห้งหรือสีแดงสนิม ซึ่งเป็นผลมาจากความแตกต่างทางพันธุกรรมค่ะ วัว มีวัวทั้งวัวพันธุ์เนื้อและวัวพันธุ์นม ซึ่งมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ถูกคัดเลือกมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันค่ะ องค์ประกอบของความหลากหลายทางพันธุกรรม ขอโทษค่ะองค์ประกอบของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ความหลากหลาย ของชนิดพันธุ์นะคะ คือ จำนวนชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไปในพื้นที่หนึ่ง วัดได้จาก2องค์ประกอบหลักดังได้แก่ 1. ความมากชนิดนะคะ หมายถึง จำนวนชนิดของสิ่งมีชีวิตต่อหน่วยพื้นที่ค่ะ 2. ความสม่ำเสมอของชนิดนะคะ ซึ่งหมายถึงสัดส่วนของจำนวนประชากรในแต่ละชนิด โดยทั่วไปแล้วบริเวณเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรจะมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์สูงกว่าบริเวณเขตอบอุ่นหรือเขตหนาวค่ะ องค์ประกอบของความหลากหลายทางชนิดพันธุ์นะคะ ความมากชนิดค่ะการนับ จำนวนชนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต่อหนึ่งพื้นที่นะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ ป่าในเขตร้อนอาจมีต้นไม้นับร้อยชนิดในพื้นที่เท่ากัน ในขณะที่ป่าเมืองหนาวอาจจะมีเพียง 1-5 ชนิดค่ะ ความสม่ำเสมอของชนิดนะคะ เป็นการพิจารณาสัดส่วน ของจำนวนประชากรในแต่ละชนิดตัวอย่างเช่น ระบบนิเวศที่มีจำนวนประชากรสัตว์แต่ละชนิดค่อนข้างเท่ากัน จะมีความสม่ำเสมอของชนิดสูงกว่าระบบนิเวศที่มีประชากรของสัตว์ชนิดหนึ่งจำนวนมากๆ ส่วนชนิดอื่นๆ มีจำนวนน้อยค่ะ องค์ประกอบของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ความหลากหลายของระบบนิเวศค่ะ คือความแตกต่างระหว่างระบบนิเวศประเภทต่างๆ ทั้งนี้เป็นทั้งที่เป็นธรรมชาติ เช่น ป่าดิบชื้น ทุ่งหญ้า ป่าชายเลน และแนวปะการังค่ะ หรือที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ทุ่งนา อ่างเก็บน้ำ และชุมชนเมืองค่ะ ความหลากหลายนี้ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตนานาชนิดในระบบนิเวศที่หลากหลายสร้างประโยชน์ที่แตกต่างกันต่อมนุษย์ เช่น การรักษาแหล่งน้ำ การป้องกันการพังทลายของดิน และการป้องกันชายฝั่งค่ะ ประเภทของระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศบนบก เช่น ป่าดงดิบ ทุ่งหญ้า ระบบนิเวศในน้ำ เช่น ป่าชายเลน ทะเลสาบ และแนวปะการังค่ะ ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ทุ่งนา อ่างเก็บน้ำ หรือแม้กระทั่งชุมชนเมืองค่ะ ความสำคัญของระบบนิเวศ ความสำคัญของความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะ 1. เป็นที่อยู่อาศัยให้สิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศที่แตกต่างกันทำให้มีถิ่นที่อยู่หลากหลายเหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ สร้างประโยชน์ต่อมนุษย์ ป่าไม้ช่วยดูดซับน้ำ ป้องกันน้ำท่วม และป้องกันดินพังทลายค่ะ ป่าชายเลนเก็บตะกอน ป้องกันการตื้นเขิน และป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งค่ะ ความเชื่อมโยงกับความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ความหลากหลายของระบบนิเวศเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพ การทำลายระบบนิเวศจึงเป็นการทำลายความหลากหลายของชนิดและสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตด้วยค่ะ ความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เพื่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ความหลากหลายทางชีวภาพเป็นรากฐานที่สำคัญทำให้ระบบนิเวศมีความสมดุลและสามารถดำรงอยู่ได้ การดำรงอยู่ของชีวิต การดำรงชีพของมนุษย์นะคะ มนุษย์พึ่งพาสิ่งมีชีวิตและความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพ เช่น อาหาร น้ำ และอากาศค่ะ การรักษาความสมดุลนะคะ ความหลากหลายทางชีวภาพช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติ เช่น ป่าไม้ช่วยดูดซึมน้ำและป้องกันน้ำท่วม ขณะที่ป่าชายเลนช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปที่ 2 จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ